ตำรวจชุดปฏิบัติการสืบสวนการวิเคราะห์อาชญากรรม จังหวัดขอนแก่น สืบทราบจากทวิตเตอร์ว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพคลิปโป๊ลามกเพื่อหาลูกค้าค่ะ โดยมีบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ และมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งร้อย ราย มีการโพสต์ข้อความสมัครเข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี Group โพสต์ข้อความลิงก์เว็บ OnlyFans เพื่อให้ติดตามค่ะ ต่อมาค่ะพันตำรวจเอกไพโรจน์ไทยพุษานะคะ ได้ทำการจับกุมตัวนายเจษฎากรหรือดรีมค่ะ สาวประเภทสองที่กำลังศึกษาในวิทยาลัยการอาชีพแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เดินทางไปพร้อมหมายจับเพื่อเข้าตรวจค้นในห้องพักของนายเจษฎากรค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของห้องพักดังกล่าว พบคลิปวิดีโอลามกจำนวนมาก อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำและอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบฉาก การผลิตและทำคลิปวิดีโอลามกจำนวน สิบเจ็ด ชิ้นค่ะ จึงยึดไว้เป็นของกลาง นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่น ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ จากการสอบสวนรีมให้การว่าสถานการณ์โควิดระบาดไม่ได้ไปเรียนหนังสือ จึงเดินทางมาหาเพื่อน หางานทำที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงตัวเอง และตัดสินใจหาเงินด้วยการถ่ายคลิปลามกค่ะ แล้วโพสต์ขายในกลุ่มไลน์และทวิตเตอร์ที่ตัวเองตั้งขึ้นมาค่ะ